สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ จะมา random นะคะ ดูพลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานความรักของคุณ มาดูกันเนาะ พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะ สามารถรับชมได้ทุกท่านทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้ต้องมีปัญหากันแน่เลยนะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีปัญหากันไม่ได้คุยกันรอการกลับมาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ พลังงานของไพ่6ดาบเนาะ ขอดูพลังงาน ความรักก่อน คือในเวลานี้นะคะนกรู้สึกว่า ตัวคุณอะมีความสุขแล้วนะ มีความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมนะคะ มีความสุขยิ้มได้แล้วใช้ชีวิตของคุณได้แล้วประมาณนั้นนะ แต่ตัวเขาเนี่ยนะ คือจากที่คุณเคยเครียดนะคะ เคยแบบ อึดอัดนะคะ เคยรอเขาหรือเคยพยายามในความสัมพันธ์เนี้ย ตอนนี้คุณกลับมามีความสุขแล้วนะคะ แต่ในเวลานี้กลับเป็นเขานะคะ ที่เขาแบบ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย รู้สึก เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สาเหตุที่เกิดขึ้นจากเขาอะไรแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูกันซิว่า ตัวคุณ เหมือนจะแบบ ไปโฟกัสเรื่องงานเนาะ เนี่ยพลังงานไพ่ใบเนี้ย คุณไปทำอย่างอื่น คุณเคลียร์พลังงานของคุณได้แล้ว เหมือนคุณมั่นคง คุณนิ่งมากขึ้น ในเวลานี้นะคะ แล้วก็ ไพ่เจ็ดไม้เนี่ย ขอขยายนะคะ เป็นKing of Cups เนาะ ก็เป็นพลังงานของ อาจจะมีคนเข้ามาแหละ แต่ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครขนาดนั้นนะคะ ณ เวลานี้เนาะ คุณก็มีความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานอะไรแบบนี้มากกว่านะ เหมือนคุณพยายาม ไม่ใช่สิ เหมือนกับคุณน่ะ สามารถที่จะ บาลานซ์อารมณ์พลังงานของคุณได้แล้วนะคะ ในเวลานี้นะ มาดูสิคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวเขาเองนะคะ เขาอาจจะเงียบ เขาอาจจะนิ่งก็จริง แต่ว่าในใจของเขาเนี่ย โอ้ยคิดถึงคุณหนักมาก คนคนนี้นะคะ คิดถึงแบบหนักๆเลย อยากขอโทษนะคะ แล้วก็ อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขา เขาอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ มองว่าเขาน่าจะส่องคุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้แล้วเขาดูว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์มากๆ ดึงดูดใจเขามากๆ แล้วคุณดูมีความสุขนะคะ เขาคิดถึงคุณมากอะ หรือว่าเขาอาจจะคิดถึง ช่วงเวลาดีๆที่คุณเคย มีกันและกันเนาะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็น ความสุขความสดใสของเขาอะนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ยเหมือน เขาอะคิดถึงคุณหนักมาก เป็นพลังงานของการที่แบบ แม้ว่าจะนอน แม้ว่าจะแบบทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขายังกอดเก็บความรู้สึก ทั้งหมดที่มีกับคุณเอาไว้นะคะนะ ในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงพลังงานที่ คุณและเขาไม่ได้คุยกันนะคะ ที่นกรู้สึกได้นะ เป็นไพ่สีดาบ อาจจะเงียบนิ่งกันไป นะ ไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นช่วงที่แบบ รอเวลาที่จะกลับมาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความเหมือนกันหลายๆอย่างนะคะ ทั้งคุณและเขานะ ทำงานเก่งเหมือนกัน ตัวตนเหมือนกัน มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ น่าจะมีตัวตนที่คล้ายๆกันอะ ประมาณนั้นเนาะ เหมือน พลังงานของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบ ไม่สนใจคุณเนี่ยก่อนหน้านี้ แต่ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะดีมากๆเลยนะ คุณเคยมีความสุข ร่วมกันมากๆ แล้วคนคนนี้อาจจะยุ่ง อาจจะแบบไปสนใจสิ่งอื่น สนใจเพื่อน สนใจงานนะคะ คนอื่นๆที่ไม่ใช่เราอะ เหมือนแบบ คุณคิดว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจคุณเลยนะ ประมาณนั้นเนาะ มาดูซิ คือเขาแบบดูรักอิสระนะคะ มีความเป็น ตัวเองสูงมาก เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรามากพอนะคะ ที่ผ่านมานะ ตัวเรานะคะ ตัวเราเนี่ย ในช่วงนี้คุณอาจจะแบบ มีตัวเลือกเข้ามา แต่คุณเนี่ยยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะ เพราะว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่ เป็นพลังงานที่คุณยัง เก็บพื้นที่ตรงนี้นะคะ หัวใจของคุณเนี่ย ไว้ให้คนคนนี้อยู่ เพราะว่าคุณก็ยังรักเขามากๆ คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกว่า ในเวลาเนี้ย คุณโฟกัสที่ตัวเอง เนาะ คุณมีความสุข คุณรู้สึก นิ่งมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เป็นความมั่นคงทางจิตใจอะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวขอดูฝั่งเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ย เหมือนเขาอยากที่จะแบบ ถนอมหัวใจคุณ อยากที่จะกลับเข้ามาแบบ รักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิม คือตอนนี้เหมือนเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างมากมายนะคะเนี่ย ไม่อยากที่จะสูญเสียไปนะคะ มองว่า เขาจะเข้าหาคุณนะคะ พลังงานไพ่ของการติดต่อสื่อสารขึ้นมาแล้ว น่าจะทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ แล้ว คุณน่ะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะ เขาคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละนะคะ เพื่อที่จะ ได้พูดได้คุยกับคุณในเวลานี้ เขาก็รักคุณนะคะ เขารักคุณนะ เดี๋ยวขอดูในออฟสอนหน่อย เหมือนเขากำลังแบบ คิดหาวิธีการที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอยู่ก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณอะไม่เชื่อใจเขาหรือมองเขาในมุมที่ไม่ดีแล้วก็ได้นะคะ แต่เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ เขารักคุณมากนะคะ เขาไม่อยากที่จะแบบ ให้คุณจบกับเขาจริงๆอะ เขาจะมาขอโทษคุณนะคะ เนี่ยคุณเคยใส่ใจเขา คุณเคยรักเขามากๆนะคะ คนคนนี้ และในเวลานี้ก็ยังรักอยู่ การที่คุณจบกับเขาหรือว่าถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้มา คุณก็เจ็บมากๆเช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะ Tower เนาะ คนคนนี้จะยังพยายามที่จะปีนหอคอยขึ้นมาเห็นไหมคะ มองว่าคนคนนี้ เขายังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้เนาะ กับความรักครั้งนี้นะคะ นะ เนี่ย เขาจะยอมละทิ้งทุกอย่างนะ สิ่งที่เขาเคย ทำแล้วมันเป็น ปัญหาในความสัมพันธ์ ตัวเลือกต่างๆ สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่คุณนะคะ เขาจะละทิ้งแล้วเพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากได้รับโอกาสกับจากคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาหวังว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเขาจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเดินหน้าต่อกับคุณนะ ขอดูซิว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคะในเวลานี้ คิดถึงนะคะ พลังงานของไพ่6ถ้วยนะ คิดถึงนะคะ บางคนมีวัยที่แตกต่างกันเนาะ อุ้ย The Lover เขารักคุณมากนะคะ เขาหลงไหลคุณมากนะ เหมือนบอกรักคุณเลยอะ เขาอยากบอกว่า กลับมารักกันเถอะนะคะ อย่าทิ้งเขาไปนะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ The Sun เขาจะเป็นคนรักที่ดี แล้วก็ในเวลานี้เขาน่าจะรู้แล้วนะคะว่า คุณน่ะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนสำคัญ เป็นคนที่แบบ มีผลต่อใจเขามากที่สุดในเวลานี้นะคะนะ ก็คงไม่มีใครที่จะแบบ มาทดแทนคุณได้เลยนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวนะ คุณคือ ความสุขของเขาเนาะ เหมือนเขาได้ ตื่นรู้นะคะ ได้เหมือนคิดได้เนาะว่าในเวลาเนี้ย เขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้ เขารักคุณมากๆนะคะ เหมือนกับ เวลามีเราเนาะ ความรู้สึกก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก แต่พอ ไม่มีคุณอยู่อะ ความรู้สึกของเขาก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณขนาดไหนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานความรักของคุณในวันนี้นะคะ นกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ